ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Izfaan Super Liverpool กันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox แบบ Blade Ball นั่นเองนะครับ map Blade Ball นี่ก็ถือว่าเป็น map ที่ดังมากเลยนะครับช่วงนี้ แล้วก็ผมหลายหลายคนที่เขายูทูบเบอร์หลายคนที่เล่นก็เติมกันหมดเลยนะครับ ที่ผมเห็นแต่ผมจะลองเล่นสายฟรีดูบ้าง เล่นสายฟรีดูดิว่าจะเป็นไง แต่เชื่อดิทุกคนยังไงผมก็เติมจน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าคลิปไหนแต่ยังไงผมก็ต้องเติม โอเคครับทุกคน เกมจะเริ่มแล้ว เริ่มเกม แล้วผมก็วาร์ปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเชดแตกนะครับ เดี๋ยวมันตีมาหาผม โอ้โห เชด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 กลางฟ้าเลย แอบก่อน แล้วก็ตีเสร็จก่อนแล้วผมจะเป็นคนสุดท้ายให้ได้ แอบแอบแอบอุ้ยอุ้ยบอลมันมาหาผมได้ไงนี่ บอลมันมาหาผมได้ยังไงนี่ แอบอยู่ข้างหลังเสาเนี่ย อุ้ยอึบนี่ไง โอ้ยไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้เสียดายว่าไม่ทัน ว้าว โอ้โห ทุกคนเข้ามาเล่นครั้งแรก เออท่านี้แหละใช่ไหมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมายครับ เพราะว่าผมเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ย เต้นไปด้วยโดดไปด้วย มาต่อแถวสร้างความเป็นระเบียบครับ เอาออกไปแล้ว เมื่อไหร่มันจะจบแล้วพวกนี้โอ้ยเมื่อไหร่จะ stand off แตก stand off อือหือกว่าจะได้ทุกคน อยากได้ ระเบิดปกติ Robux 1,500 Robux กับหมื่นคุ้มนั่นอ่ะ มาครับโอเคคราวนี้ผมไม่เอาอะไรอีกแล้ว อยากลองแบบตึงๆสักทีอ่ะ ฮะ มีคนแตกแล้วเหรอเร็วเกิน นี่ ปรับ มันตบกันแรงมากเลยผมกลัว <laughs> โอ้ทุกคน มาอยู่บนนี้แหละ เออดีละปึ๊บ โอเค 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 เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตบขึ้นมาหาผมเปล่าโอเคดีแล้ว เอ้ยเมื่อไหร่บอลจะมาหาเนี่ยอย่าเลยอย่ามาหาเลยเป็นสองคนสุดท้ายก่อน อุ๊บ เนี่ยไม่ต้องมาหาเลย โอ้ยทุกคน เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะจริงๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ผมมีกี่วินแล้ว ไหนผม0 win ค่ะ คิว 7 0 win แม่เลยทุกคนความตึงของผมคิวตั้ง7น่ะโคตรเยอะ เมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ยอยากไปแล้ว โอ๊ย ทุกคนผมมีโค้ด ผมไปเอามา หยอกไม่มี <laughs> ทำไมคนนี้เขาหันไปตามที่ผมหัน ฮะไหนทุกคน เขาหันทางนี้เขาก็หันตาม เนี่ยอุ้ยคนนี้ตึงอยู่นะ อยากเป็นที่หนึ่ง คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ อยากเติมแล้วว่ะต้องเติมแล้วยังไงคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ลองดูก่อนเพราะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คลิปหน้าผมว่ายังไงก็เติมแน่นอนคลิปหน้าใน map นี้นะแต่คลิปหน้า map อื่นอาจจะไม่เติมก็ได้นะคะ มาทุกคนอยู่วันนี้แหละอย่าตบมาหาผมก็พอ เออไม่ผมไม่กลัว ไม่จำเป็น ฮะกดแล้วนะเมื่อกี้กดแล้วนะ เหมือนไปแสดงความอ่อนให้คนอื่นดู แล้วเข้าใหม่ยังทันไหม ขี้เกียจรอ เมื่อกี้ผมก็กดแล้วนะโอ้โห ผมจะเติมอันนี้ เติมและไม่ต้องรอ มีอยู่1,000 Robux ปึ๊บ เร็ว เร็ว เดี๋ยวครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเติมแป๊บนึง เดี๋ยวผมกลับมาผมไปเติมก่อน โอเคครับผมก็ไปเติมมาแล้วนะครับ ให้ทายผมไปเติมอะไรมา ให้ทายครับผมไปเติมอะไรมา ผมไปเติมใจมาครับ ไปเติมให้เต็มที่เพราะเดี๋ยวแพ้แล้วมันจะ แพ้มันจะดูทุเรศ เลยไปเตรียมใจมาแล้ว Standoff สองคน เร็วรีบแตกเร็วขี้เกียจรออ่ะเร็ว โอ้เร็ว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  อุ้ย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 ตี ไปครับ สีอะไรอ่ะ แดงว่ะเชด อย่ามาทางนี้สิวะ <laughs> อย่ามาทางนี้ ปึ๊บ อ้าวแตก เอาดิครับ เล่นไม่ค่อยเก่งเพราะเพิ่งเข้าครั้งนี้ครั้งแรกเลยไม่เคยเข้ามาก่อนเลย ฟึบ อุ้ยมาดิ เฮ้ย เริ่มจับจังหวะแล้วครับทุกคน เฮ้ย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  อยากให้มันมีสิ่งกีดขวางแล้วไหนจะแอบไม่ใช่เลยหรอ เปี้ยง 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 เปี้ย พอเลย เล่นอะไรดีทุกคนไม่มีอะไรเล่นละ เดี๋ยวผมไปหาของเล่นก่อนเผื่อมีอะไรเล่น ผมเล่นไปหมดแล้วแมปมวยแมปอะไรอ่ะ งัดข้อ แมปดอ อะไรดีผมก็เล่นไปแทบจะหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ผมจะเล่นอะไรดีมิสเตอร์บีช เชด อะไรดีอ่ะทุกคนแมป อันนี้ก็ได้นะ เห็น แต่ก่อนมันดังแต่ตอนนี้ไม่ดัง มาครับทุกคน มาตบต่อยตบตีกันนะ นี่ครับทุกคนความแข็งแกร่งของผม 70,000 70,000ความแข็งแกร่ง รออะไรล่ะครับ ลูกหนูเลย เอาให้แข็งโอ้โห ยกอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ ทุกคนข้างหลังผมดิ เดี๋ยวแข่งไปแข่งต่อสู้อัตโนมัติเดี๋ยว ใครดีวะ มาเฟีย ไหวไหมมาเฟียกระจอกกระจอก ปล่อยไปเรื่อยๆครับรอ auto มันเล่นให้ รอเล่นไปเรื่อยๆ เอา เฮ้ย หรือว่าเราจะต้องเล่นเอง มาต่อเลย จะไปสุ่มของแรดังนั้น ลองกดเองดูบ้าง เนี่ยทุกคนดูผมกดเอง <laughs> ดูตอนผมกดเองกับตอนบอทกด ปึ๊บ มาดิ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 มา เม้มปากเลย <laughs> พอแล้วพอแล้วไม่สู้แล้วพอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองสู้เองดูบ้างแบบไม่มีอะไรช่วยเลย เอ้ยเดี๋ยวทำไมเหมือนจะสู้ไม่ได้ <laughs> ทำไมเหมือนจะสู้ไม่ได้ มันจะสู้ไม่ได้ครับทุกคน เม้มปาก ไปต่อแล้ว <laughs> จะไม่ไหวอยู่แล้วทุกคน ปึ๊บปึ๊บคลิกอัตโนมัติ โอ้โห แตกแล้วไงวะ มันมีเท่าไหร่ มาเฟียบอสมันต้องใช้เท่าไหร่ เฮ้ยทำไมสู้ สี่สิอุ้ยผมก็สู้ได้นี่หว่าทำไมอยู่ๆผมสู้ไม่ได้ ทำไมวะ รออีกรอบนึง ขัดใจ ที่เงียบไม่ใช่อะไรครับเม้มปาก จะแตกอีกแล้วเนี่ย ยื้อไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมสู้ไม่ได้ ความแข็งแกร่งผมก็มากกว่าเป็นล้านอ่ะ ดูดิดูความแข็งแกร่งมันกับเราดิทุกคน70,000กับ40,000ยอมก็ได้วะ เฮ้ยเกิน ทำไมถึงสู้ไม่ได้เลยวะ สู้กับเด็กกันนี่ดีกว่า ปึ๊บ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  กูดู เฮ้ยไม่ได้ลองสู้เอง ปรับปรับปรับกดนิดหน่อย กดไม่ต้องเยอะทุกคนลองแบบนี้ดิ แต่ว่าแบบบูลลี่ <laughs> บูลลี่ลองแบบกดแบบปกติดิไม่แรงมาก ได้อยู่นะ อ๋อสุดโหด หนาวที่สุด มาลองอันนี้ดู แชมป์โอ้ดูทุกคนดิดูมือมันกับมือผมดิทุกคน ดูมือมันกับมือผมดิพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ลองสู้อัตโนมัติไอ้นี่นะ มาเฟียบอสแล้วผมจะลองปล่อย FK ดู <laughs> เคลียร์ครับทุกคนเจอกันใหม่ ไม่ได้เจอกันใหม่เดี๋ยวรอมันงัดชนะกัน ก็ AFK เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะวันนี้ผมมารอสุ่มอันนี้ครับทุกคน ปึ๊บ ขอของตึงๆได้ไหม แบบ 5% ออก 5% ออกอะได้ป่ะ เฮ้ย ปึ๊บ สุ่มเยอะๆเฮ้ยได้เสือ โอ้นกแก้ว ดูสัตว์เลี้ยงผมดิมัน ดู หมีเอานกแก้วออกเลยพอ เอาตัวอะไรเข้ามาเสือลิง หมีหมู หมี อ๋อเสือมา โอ้ ลองออโต้ดูทุกคนแบบนี้ เอาเรื่อยๆคุณนำเบลผม <laughs> นำเบล สาวเดินหนีทุกคนอะ20 19 18จะได้ของละ17 16 15 14แอคสาวหน่อย <laughs> มามาไต่ไต่ไต่ปับปับปึ๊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 บมันอ่อนไปอะได้ทีละ17หรอ อุ้ยอุ้ยอันนี้พอ เอ้ยได้อะไรอีก ดูดิ ฮะไข่ เออดี ไปให้ครบทุกอันเลย รถไฟฟ้า โอ้ยเสียงดังอะไรวะ คลิปนี้ก็เป็นแค่แบบมาลองเล่นนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> สั้นสั้นคลิป